เอา
พยายามขึ้นรถเฮาห้ามดึงพวงมาลัยนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดให้บูตัวข้างในเฮามันสึก
ครับ
พยายามเอาขึ้นเฮาดึงตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้ครับสามตัว
โอ้หลังคา
ส่วนมากคนเฮามันมันคอยดึงดีกว่านะครับเนาะ
ครับ
ครับ พยายามดึงตัวนี้กับตัวนี้สองสองตัวนี้
ครับ
เปิดสวิตช์มาปั๊บ เกียร์ของมอเฮามันขึ้นไว้บ่ต้องตกใจนะครับถ้าง่ายเขาตั้งมาให้มันอยู่ กึ่งกลางก็ดีครับ
ครับ
วันนี้เฮาไถ เมื่อมือมันก็บ่ขึ้น ครับมันขึ้นมันจะมีดอกหญ้าติดอยู่หน้าตะแกรงหม้อน้ำเดี๋ยวผมจะบอกอีกอีกอีกนึงเดี๋ยวผมเปิดหน้าครับ
ครับ
นี่นี่นะครับตัวเปิดมัน
ครับ
ดึงปั๊บ ไปยกมาก็ได้ ขันมัน ขันมันมีดอกหญ้าไปติดตาตะแกรงหม้อน้ำ เดี๋ยวเจียของมันเฮามันจะขึ้นฮอดขีดแดงถ้าฮอดขีดแดงปุ๊บมันจะมีเสียงเตือนติ๊กติ๊กติ๊ก แล้วเราก็ไปหาหุ้มจอด บ่ต้องดับเครื่องรถดึงตะแกรงหม้อน้ำมาเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่หม้องใดอีกหนึ่งครับผม
ครับครับ
รอบรถเฮามันอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับเนาะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ถ้าโรงงานตั้งมาอยู่ที่ หนึ่งพัน
ครับ
เฮาตายกันปุ๊บเข็มเฮามันอยู่หอดนี่ปุ๊บเลยครับ
อืม
อยู่ที่ หนึ่งพัน ไฟสองตัวนี้ ขันมัน ไฟโชว์เห็นไหมครับ
ครับ
ขันมันสตาร์ทต้องให้มันดับด้วยครับ ถ้าเฮาสตาร์ทขึ้นคันไฟสองตัวนี้บ่ดับก็แสดงว่าหม้อแบตเฮามันบ่สาด ตัวใต้ก็คือว่าน้ำมันเครื่องเฮามันแห้งมันขาด
อืม
เฮาก็ต้องเช็คเบิ่งคันมันสตาร์ทแล้วคันมันดับ ก็แสดงว่าเป็นปกติคันสตาร์ทตัวใดตัวหนึ่งโชว์แสดงว่า ตอนนั้นมันมีปัญหา
โอ้ถ้าไฟโชว์มาไม่มีปัญหา
ครับอันนี้คือว่าแบตประสาทเฮาต้องไปเช็คสายพานเดี๋ยวผมจะบอกว่าเช็คตรงใด
ครับ
อันนี้ก็คือว่าน้ำมันเครื่องเฮาขาดเฮาต้องหามาเติม
ครับ
ครับผม น้ำมันผมเติมให้เต็มถังแล้วครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็ชั่วโมงการการทำงานนะครับสำคัญนะครับนี่ ศูนย์จุดเก้าเห็นไหมครับ
ช่วยละ
นี่ครับนี่
เออเออ
ศูนย์จุดเก้าเออคือว่าจุดเก้าทั้งหลังนี่มันเป็นแค่วินาทีมัน
หกวินาที
ครับแล้วก็ เน้นตั้งแต่ศูนย์ทั้งหน้าให้มันหอดเลขห้าสิบ
มันขึ้นอัตโนมัติมั้ย
แม่นครับผม
อืม
การต้องเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์กุญแจนี่มันก็จะขึ้น
โอ้เริ่มทำงานเลย
แม่นครับก็ ให้มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าจนกว่าหอดห้าสิบชั่วโมง ครับ
อืมหาที่ว่างไปหยังที่หยัง
ก็เปลี่ยนไทยครั้งแรกครับ
เปลี่ยนไทยน้ำมัน
แม่นครับโทรเบอร์ครับศูนย์สองก็ว่ารถเฮามันมันเป็นรถใหม่เพิ่นอยากมันมีเศษเหล็กเศษหยังอยู่ในห้องเครื่องนะครับเปลี่ยน ห้าสิบชั่วโมงแล้วมันก็จะเพิ่มเป็นเป็นสี่ร้อยชั่วโมงเดี๋ยวผมมีแนะนำ
ครับ
วิธีเปลี่ยนไทยครับ
ครับครับ
สงสัยนะครับยืนหนาปัดเนี่ย
บอครับ
ครับผม
เหลือแต่พวกเหยียบพวกเหยียบนี่แหละ
ไล่ระบบเกียร์นะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามระบบเกียร์สามตัวนี้มันต้อง ทำงานควบคู่กันนะครับใครมันตัวเล็กตัวนึงวางคือว่ารถบริการครับ เอาไงขันเท้ายังบ่บ่ทันเปลี่ยนนะครับเนาะ เท่ากับว่าเหยียบคาดแม่นบ่ครับเท่ากับใส่กีหนึ่งก่อนปุ๊บ แล้วก็ใส่เกียร์เตาปั๊บ แล้วก็ปล่อยมันไว้เลยบ่บ่ต้องไปแตะมันแล้วเขามาควบคุมอยู่ครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ เนี่ย
เหยียบคลัตช์บ่ตอนนั้น
เหยียบครับผม
อืม
เนี่ยมันเขาเดินหน้าปุ๊บเขาก็ เนี่ยเขาถอยหลังเขาก็เหยียบคลัตช์คือว่าขันมันเขาลึงปุ๊บหลอนมาครับเขาใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ใส่เกียร์เต่าเพราะว่ามันแล่นซ่าซ้ำที่ผมแล่นขึ้นลงรถแล้วครับ
อืม
ขันเขาลึงตีเรื่องเมื่อเขาแล้วปุ๊บเขาก็ เลื่อนมาใส่เกียร์สอง เกียร์สองปุ๊บขันเขาลึงเขาก็ไล่เกียร์ไป ฮอดเกียร์สี่เพราะว่าเกียร์สี่เต่ามันซ้ำเกียร์หนึ่งกระต่ายความเร็ว
อืม
ครับ กับข้อเสียมันก็คือว่า รถตัวนี้มันแล่นไล่เกียร์ไปเลยคือยังรถรถกระบะเลยครับปัญญาเขาแล่นทาง ขันเขาจะไปทางไกลปุ๊บผมให้ใส่เกียร์สี่ปุ๊บใส่เกียร์กระต่ายเลย
จะ
ออกตัวบ่มีดับ
อืม
แล้วก็ควบควบควบมีแนวเดินหน้าข้างหลังนี่
อืมอืม
ครับ ขันมันเขาจะเขาจะเปลี่ยนเกียร์เป็นหยังเขาต้องจอดรถให้มันนิ่งก่อนจอดรถให้นิ่งเขาค่อยใส่เกียร์ได้
ติ
ครับรถตัวนี้คันเขาไล่แบบรถกระบะหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่ได้ครับ
บ่ได้ติ
เขาต้องจอดให้มันนิ่งๆปุ๊บแล้วเขาค่อยเปลี่ยนเกียร์
อืม
ครับผม นี่ครับเด้อสามตัวนี้
โอเคเอาเขาเข้าใจแล้ว
ครับผม อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม สังเกตรูปรถ ขาดตรงกลางขึ้นมาครับ
อืม
คันรูปรถเต็มคือว่าสี่ล้อรูปรถขาดกลางนี่
สองละ
รูปรถยาวอย่างกันคือว่าสองล้อเอาไงคือว่าขึ้นสองล้อ ลงสี่ล้อ
โอ้ เออ
ครับผม พอจำได้นะครับเนาะ
จำได้จำได้
อันนี้ล็อกหางนะครับเด้อผมผมติดให้ดูเบิ่ง ในกรณี ที่ว่าตัวล็อกหางนี่มันซอยบ่ให้หางเฮามันกระตุกลงหลากลงพื้นลงดินเพราะรถเฮามันแล่นไปครับสมมติเฮาแล่นจาก หน้ามาบานนี่รถทางเฮามันเป็นหลุมไปยังหลายๆ
อืม
แต่ว่าหางตัวนี้มันหนักมันมันสิกระตุกมาครับตึกตึกตึก เฮาก็ล็อกเนี่ยมันเป็นตัวล็อกกับซ้ำตัวว่าตัวปิดน้ำมัน
หมุนหมุนออก
หมุนตามเข็มนาฬิกาครับผม
เออ
มันก็ซ้ำตัวปิดน้ำมันให้โดดลิกนะครับเนาะ
อ๋อปิด
หมุนหมุนพอถึงมือพอครับปุ๊บ มันเขาเรียนแบบมันกับโบลงครับ
เฮ็ดได้กับลงมา
ครับ ขันเขามัก ลงแห้งลงสาเขาปรับตัวเหนียวเลย สังเกตบางวันครับ อ่ะ ครับ มักลงแห้งลงสาเขาปรับเอาแต่ว่าผมผมค่ายออกให้จำเราตอนนี้
อืมอืม
ครับย่ำเขายกเกินเขามักลงสาลงเลี้ยวเขาปรับเอาอยู่ตัวนี้พยายามลองหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยครับ
ครับครับครับ
อันนี้ก็อันนี้พาหลัง
หันหลัง
อันนี้พาหนามันปรับอะไรมันอยู่ที่น้ำหนักมือเขาเลยครับเนี่ย
อยู่ ขึ้นลงเจ้
ครับผม
โอเคอ่าอ่าสิลองใส่เบิ่งอันนี้ยังสองอันนี่
พาหนาครับ อันนี้เบรกครับเบรกคู่เบรกเดียวครับนี่ เบรกเดียวก็คือว่าการเขาจะเข้าเกียร์ขั้นหน้าเขาเหยียบ ข้างซ้ายปุ๊บล้อข้างซ้ายเขามันหยุดแล้วล้อข้างขวาเขามันหมุนออกแบบก็ยังดีบนะครับดีบเขาซ่องแคบนะครับผม
อืมเดี๋ยวปัด
แม่นครับ สมมติเขาเขาจะเข้า ซองแคมนี้เนาะเขาก็เหยียบล้อข้างซ้ายปุ๊บล้อข้างซ้ายหยุดมันจะมีแต่ล้อข้างขวาหมุนนะครับหมุนออมอืดออมนะครับ
อืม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  ก็คล้ายๆรถรถอย่างกับรถ รถถังอย่างอย่างเขาเห็นบ่แทรกเตอร์
แม่นครับ ไอ้ไอ้ไอ้ก็ยังก็จะดีเป็นมะกรูมนะครับออม
เออเออเออคุณจักเรามัน
แต่ว่าผมไม่นำคันคันใส่แล้วอย่าลืมล็อกนะครับ เพราะว่าคันเฮาขี่เข้าบ้านเฮาเหยียบปุ๊บ คันเบรกมันจับข้างเดียวปุ๊บรถเฮามันมันมันเสียหลักมันอยู่หมุนเลยครับ
โอ้ต้องล็อกไว้ตลอดอืมอย่าลืมนะครับต้องล็อกไว้ตลอด
แม่นครับผม ครับ อันนี้ก็ตัวเบรกเบรกมือครับ ไอ้เหยียบปุ๊บไปจอดไปพยายามจอดนั่นอยู่หมองที่ลาสั้น
โอ้ โอ้เบรกมือตัวนี้เบรกมือเบรกมือ
ครับ พยายามจอดอยู่หมองที่ลาสั้นถ้าเขาบ่ได้ใส่อุปกรณ์ใบพานครับใบมีดนี่
ล็อก ที่ลาดจัน
เข้าไปย่ามให้ออกเขาก็เหยียบปั๊บ
อืม
ก็ดีแล้วครับผม
นี่ล่ะ
อันนี้
นี่หน่อยนะ
คันเร่งครับผม
โอ้ก็เร่งมาเลย
ครับ
เอออันนี้ยังไง
อันนี้คันเร่งมือผมแนะนำ คันมันเฮาขี่เขาบ้านเนี่ย ผมแนะนำบ่อยากให้ใส่นะครับ คันมันเฮาใส่ปุ๊บมันบ่เฮาใส่ปุ๊บ เฮาคันคันอยากคันเร่งเฮาใส่อันนี้ปุ๊บสมมติเฮาขี่มาบ้านในให้ยางปุ๊บสมมติรถมอไซค์ตัดหน้าปุ๊บสันสัตว์ยางคนมันต้องยกขาออกจากคันเร่งมันบ่ครับมันนี่ลืมเข้าตัวพี่บัดนี้ ยกออกปุ๊บรถมันก็แล่นไปคือเก่าเลยครับมันบ่ครับ
ตัวนี้ให้ใส่ตัวนี้ดี
ผมว่าแนะนำให้คันเฮาขี่ เข้าบ้านผมแนะนำให้เหยียบคันเร่งเอาดีกว่า
โอ้อ่ะ
คันยามเฮา ปั่นเฮาไถหน้าให้ไงเฮายังค่อยใส่นี่
ครับ
ไปยามเฮาเข้าบ้านผมแนะแนะนำบ่อยากให้ใส่เพราะว่า คันมันมีหยังตัดหน้าเฮาเฮาจะลืมเข้าตัวพี่แล้วเฮาจะยกตีนออกจากคันเร่งตีนพี่
ครับครับ
ครับผม อันนี้ก็ตัวล็อกกันพี่ครับ เอาไว้เฉพาะ ใส่ คันว่าจะเป็นผมแนะนำบ่อยากให้ใส่เพราะว่า คันเฮาใส่คันเฮาฝืนครับมันเฮ็ดให้เสื้อทางหลังเขามาแตก
กันฟรีมาว่างไหนกันฟรีเนี่ย
อันนี้คือว่าสมมติเฮาแล่นไปหน้าจังซี่รถเฮามันลงลงล้อข้างหนึง เพราะว่ารถซุมนี่ล้อมันทำงานอิสระเลยครับปั่นไปล้อไปข้างหน้าทางนึงมันปั่นหมุนขึ้น
อืม
คันเฮาใส่ปุ๊บอันนี้สมมติรถเฮามันฟรีข้างหนึงนะครับดุตุลุนตุลุนนี่
อืม
เฮาก็เหยียบคาดปุ๊บ เฮาก็ใส่เกียร์หนึ่ง
อืม
แล้วก็พักไปใส่เกียร์เตา จับพวงมาเลยให้ ล้อตรงๆเอาส่วนว่างเลี้ยงลงไปเลย คันมันบ่ขึ้นก็อย่าไปฝืนมันนะครับ
โอนฟรี
ครับคันบ่ขึ้นก็อย่าไปฝืนใส่เกียร์ตัวเกียร์คันบ่ขึ้นอย่าไปฝืนให้หารถมาลาก คันว่าหารถมาลากก็ต้องฝืนเสื้อข้างหลังมันจะแตกมันเสียสองสามหมื่นเลยครับ
รับประกันได้จักจักปี
พันห้าร้อยชั่วโมงหรือว่าสองปี ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวยินแนะนำกันแล้วกันกับล้อยางล้อ
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นตำหนิบ่นี่ป๊อปป๊อปนี่
หาม เดี๋ยวครับ
เป็นบุ๋มบุ๋มนี่
นี่ครับ
เออ
มันมันมาจากลำเขาบ่
นี่
มีแมนครับมีสองทางเลยครับ
อ๋อ
ครับ กับกับหามวิ่นล้อนะครับ
หึ
ทางร้านเพิ่นทางศูนย์เพิ่นบ่รับประกันยางครับ ส่วนมากเขาจะเอาไม้พาดปุ๊บแม่นบ่ครับแล้วก็เอาโซ่ใส่ เป็นจังๆพาดอย่างนี้แล้วก็วิ่นวิ่นล้อขึ้นได้ไปยามรถติดนะครับ
อืมอืม
คันมันยางเสียยางหยังเพิ่นบ่รับประกันนะครับทางทางร้าน
จุดหนึ่งวันเท่าไหร่นี่
โอ้ราคาผมบ่รู้นะครับ
โอ้เอาที่ติดต่อกับเซลล์เหรอ
อันนี้ก็ตัววัดน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยเห็นตามกูขีดไตยายไก่ขีดทึ่ง
อืม
ครับผมอยู่ในกลางพอดี
เอาทำบทเล่นบ่
ครับให้ให้ให้มันอยู่ในซองซองนี้พอดีครับ
ครับครับอืมอยู่ที่สอง
ครับนี่ครับตัวปั้นโรตารี่ ผมแนะนำให้ใส่หาร้อยสี่สิบ ขันเอาใส่เจ็ดร้อยห้าสิบก็ใส่ได้เพราะว่ามันจะเปลืองน้ำมันเฮา
โอ
อันนี้เขาไปใส่เครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้าเครื่องอัดเฟืองไว้จ้ะ
้ ครับ
เฮาดันไปหาร้อยสี่สิบปุ๊บแล้วเฮาก็เร่งรถขึ้นมาครับนี่ครับ ให้เข็มไม้มันขึ้นมาหอนะหาร้อยสี่สิบรอบมันอยู่พอดีเลยครับ
อืม
กับ กับพยายามสังเกตเบิ่งคันมันเกียร์ตัวนี้ บ่ว่างรถก็บ่ติดนะครับนี่ ยามเขาสตาร์ทเขาต้องเหยียบคาทุกครั้งเหมือนกันนะครับ
อืม ต้องให้ไม่อยู่กลาง
แม่นครับเพราะว่า มันเป็นเกียร์ safety เกียร์หรือว่าเกียร์ พี ที โอ กันฮะเดียวมัน แต่เขาไปเฮ็ดไปฮะเดียวมีคนอยู่ข้างหลังเขาสตาร์ทเกิดมันจะมันจะปันกันนะครับ เกียร์เกียร์เกียร์ปันโรตารี่นะครับ
อืม
พยายามขันมันเขาเหยียบคาดปุ๊บ
โอ้มันสิปันค้นกันนี่ละ
แม่นครับ
ขานตายนะ
พยายาม พยายามสังเกตบางพยายามเขาเหยียบคาดสตาร์ทปุ๊บก็บ่ติดก็คือว่ามาเบิ่งเกียร์ตัวนี้ฮะเดียวมันเลื่อน เลื่อนน้อยน้อยเดียวก็บ่ติดแล้วครับนี่
อืม
ถ้าจะเข้าไปให้ไปหน้าอยู่เนาะ
นี่แหละเกียร์ตัดไฟ
สอกเข้าไปถือกันเดียว
ที่พวกอี
กล้องเขากล้องติ๊กน้ำขวดน้ำเข้าไปถืออย่างนี้นะครับส่วนมันเหีย แต่แต่ไปเป้าน้อยเดียวมันก็บ่ติดเลยครับรถไอ้เกียร์นี่
บักอีได้เปลี่ยนหมอแบตไหม
ต้อง ต้องให้มันอยู่ซ่อง
ตัวนี้เอออยู่นี่
โอ้ยนี่
ต้องให้มันอยู่ซ่องตัวเอ็น
อันนี้แหละตัวนี้แหละ
เออ
ตัวตัดไฟนี่แหละ
อย่าลืมเราเด้อคันมันเหยียบคาบ่ติดก็คือว่ามาเบิ่งเกียร์ตัวนี้
อ่าถ้าติดรถสตาร์ทรถไม่ติดครับตัวนี้สำคัญครับตัวสีเหลืองๆนี้ครับ
ครับผม
ถ้ามันเคลื่อนที่นิดหนึ่งนะครับไปอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง
แมน แมนครับหยุด
ให้อยู่กลาง
ครับคันอยู่ตั้งหลังหลังกับบ่ติดเลยครับ
โอ้ ครับ
ครับผม สงสัยนะครับระบบตั้งแต่นี่
เข้าใจแล้ว
ครับผม มาทางพี่ครับไป
มาดูด้านหน้า
ไล่ไล่ได้ทางพี่ครับ อันนี้ครับ <coughs> กองดักน้ำนะครับเนี่ย สังเกตเบิ้งลูกยางแดงๆนะครับอย่าให้มันลอยกายเขียดขาวนี่กันมากเลยครับเด้อ ให้มันอยู่ในซองนี่พอดีครับมันลูกยางแดงมันลอยกายนี่กันมาปุ๊บเฮาก็บิดตัวนี้ครับปุ๊บ เฮา โซ่คันกองที่ผมแถมให้ในในร่างเครื่องมือเฮาขีบข้างเดียวก็คือว่า น้ำมันหนักกว่าน้ำมันนะครับเนาะ ส่วนมากคนเฮามันสิเติมน้ำมันบ่ค่อยเต็มถังมันได้ไหมว่า
อืม
มันมีไอ้น้ำมันสิคอยสะสมลงมา ถ้ามันเขาปุ๊บขึ้นมาคันลูกยางแดงลอยขึ้นมาปุ๊บเฮาก็ปิดเลยปุ๊บ
ปิด
เฮาก็โซ่คันคัน
อันนี้เปิด
แม่นครับผม
อันนี้ ปิด
ครับผมโซ่คันกรองที่ผมผมแถมมาให้ขาบค่ายออก
อ๋อ
เฮาก็เทน้ำมันกับน้ำออกเฮาก็ประกอบขึ้นเฮาก็เปิด รอครับผม
ครับ
นี่ครับ นี่หนึ่งตัวไล่ลมนะครับ สมมติเฮาไถหน้าเพื่อนเฮาลืมมาเกียร์น้ำมันเฮาเฮาสีนะครับเนาะ ไถปุ๊บน้ำมันเฮาหมด เฮาก็ ซื้อน้ำมันมาเติมนะครับเนาะปุ๊บเฮาก็หมุนขึ้นครับ
หมุนหมุน
หมุนขึ้น แม่นครับ
ทวน
แม่นครับหมุนถอยหลังครับหมุนทวนทวนเข็มนาฬิกาครับ
เออ
หมุนพอถึงมือปุ๊บเข้ากับสตาร์ทรถปุ๊บ ถ้าเครื่องรถเขามันยังเปลี่ยนกันกันปุ๊บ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 ก็ยังไม่ได้ดับนะครับเนาะเขาปล่อยไว้เลยไม่ต้องไปเร่งมัน ถ้ามันทำงานในที่ปล่อยไปจากวันนาทีหนึ่งนะครับเนาะมันทำงานในที่ปุ๊บเขาก็หมุนขึ้นตามเข็มนาฬิกาพยายามปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
นี่เขาก็พอเลยไม่ต้องหาหาน้ำมาขีบนะครับ ขันหาน้ำมาขีบปุ๊บมันจะขาดเพราะว่ามันเป็นทองเหลือง ขันมันมาติดครับนี่ตัวนึงครับ เฮาขี้มันหนีปีล็อกเนี่ยออกครับเนาะดึงออกเขาก็ดึงสายออกมาเทน้ำมันกับอากาศออกให้มันเหมือดให้น้ำมันมันไหลเต็มสาย เขาก็สูบเขาขึ้นเขาก็นั่นก็ติด
โอ้ถ้าน้ำมันหมด
ครับผม
ถ้าน้ำมันหมดเนี่ยเขาคายตัวนี้ออกเราสตาร์ทเครื่องทำมันส
แม่นครับผมหมุน
ตาร์ทเครื่อง
หมุนย่อนเข็มนาฬิกาพยายามเปิดพยายามปิดห้องหมุนตามเข็มนาฬิกา
ครับได้เขาเรียกว่าไล่ไล่ไล่อากาศบ่
แม่นครับผมไหล
ไล่อากาศ
ไหลลมครับคัน
ไล่ลมเนาะอืม
คันบ่ไหลลมตัวนี้สตาร์ทตัวนี้ก็บ่ติดครับรถ
ถ้า มีปัญหากับมาคอยค่ายตัวนี้ออกนะฮะน้ำมันมันแล่นลงมา
ครับผมให้อากาศกันมันมันไหลออกมาหมดแล้วครับให้น้ำมันมันไหลเต็มสาย
ค่อยเข้าสูบเผา อืม
ครับผม นี่แค่นึง ที่ผมมาความหอมมันขึ้นแห้งนี่ครับ
ความร้อน
มันนี่มีซุ่มเศษดอกหญ้าซุ่มที่เขาจูดเฟื่องอยู่นั่นครับมาติดนี่ครับครับหมอน้ำห้อมเจ็ดบ่ายความหอนออกว่าท่านบ่นี่
อืม อืม
มันกี่ขึ้นเขาก็หาหมองจอดอยู่หุ่มปุ๊บเขาก็ดึงออกมาเลยไม่ต้องดับเครื่องรถ มาคอคอทำความสะอาดเดี๋ยวเมื่อเขาก็ดันเขาไปขึ้น ปุ๊บ ถอดถอดได้สองฟังนะครับห้องเงือกขึ้นเขาก็ดึงออกมาเลย
อืม
แป๊บเดียวมันก็ลงแล้วครับแต่ว่าหยากครับที่มันจะขึ้นผมแนะนำมาให้เบิ้งไว้นํ
อืมแต่เขายามเราเลิกที่งานทางล่างแล้วเนาะ
ครับผม นี่หมอน้ำเฮา สังเกตครับอย่าให้มันกายขีดนี่ขึ้นขึ้นมานะครับน้ำ อย่าให้น้ำกายขีดนี่ขึ้นมาเทิงพี่แล้วก็อย่าให้มันต่ำกว่าขีดใต้ให้มันอยู่ในซองนี่แบบคือจัง เนี่ยครับ
น้ำกล้องน้ำยายังไง
อันนี้น้ำยาลอยเย็นครับ
โอ้ บ่ให้เกิน
ครับเฮาบ่ต้องมาเปิดเติมนี่นี่แล้วครับเฮาเฮาเปิดอยู่นี่เติมเลย
เออ
ครับ หมอน้ำเฮาบ่ต้องมาเปิดนี่เช็คเฮาเฮาเช็คอยู่
ไม่ต้องเปิดด้านบน
อยู่อยู่เหนียวเลยครับ
ให้มาเช็คอยู่นี่โอ้
ครับอย่าให้มันอย่าให้มันกายขีดเทิง
ครับ
แล้วก็อย่าให้มันต่ำกว่าขีดใต้ให้มันอยู่ในซองนี่พอดีครับผม
ครับ
ครับ พยายามมันขาดเปิดเฮาเปิดนี่เติมมาเลย
โอ้ให้เติมที่นี่เลยน้ำหม้อน้ำเนาะ
ครับผม ครับ หมอกองเฮานี่ หมอกองนี่ก็คือว่าเป่าได้แต่โตทั้งนอกนะครับผม โตข้างในเขาเป่าได้เพราะว่ามันเป็นใยแก้ว
อืม ครับ
คันเขาเอาลมเป่าปุ๊บใยแก้วเขามันสิฟุ้ยออกมาเลยมันสิเฮ็ดให้กล่องเขามันหัว
ครับ
คันเขาใส่งานเขาถอดมาเขาเคาะเคาะจังซี่ก็ได้เพราะแต่เขาเอาไปจุ่มแจงน้ำแล้วเขาก็ไปตากแดด
อืม
แต่ว่าโตข้างนอกเป่าได้โตข้างนอกมันเป็นกระดาษเป่าได้เพราะว่าเป่าได้แต่ก็ให้ห้ามให้มันถึงน้ำเอาง่ายก็ว่าคันเขา ใส่งานนะครับเนาะเขาเป่าแต่โตข้างนอกโตข้างในเขาเคาะเอาจังซี่ก็ได้
โอเคครับ
ครับผม
อายุการใช้งานมันโดดมาแล้วบอกอ่ะตัวนี้กล้องนี่อากาศนะ
นี่ป่ะครับ มันก็แล้วแต่เราอยู่ใส่แล้วแต่เราอยู่เปลี่ยนคันเฮาว่ากะว่ามันส่งเก่าๆเฮาก็เปลี่ยนอะไรก็ได้ครับ
อืม
พยายามใส่นี่เฮาเอานี่ลงใส่นะครับเด้อ
เออ
ตัวไล่รถฝุ่นออกคันเอาออกเทิงมันฝุ่นฝุ่นมันจะขอนอยู่เทิง กับรถทุ่มนี่ ห้ามไปเจาะหัวน็อตนี่นะครับเด้อห้ามไปค่ายน็อตตัวนี้ออกห้ามเจาะห้ามค่ายเพราะว่า
เป็นไรนะ
รถรุ่นเก่าทุ่มสามหกสี่เจ็ดเขาจะ ค่ายน็อตตัวนี้คันคันถ้าเขาไม่ค่ายเขาจะเอาหาน้ำมาเจาะหัวน็อตตัวนี้เพราะว่าเขาใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเนาะมันจะมีอากาศมีฟองอากาศอยู่ทั้งใน เผามัน คันคันเขาบ่ค่ายบ่ระบายอากาศออกมันจะดันซีลข้อตั้งเขามันหัว อันอันที่เขาว่าซีลหัวดีๆคือว่าซีลข้อตั้งเลยครับเนาะ
อืม
มัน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 มีตัวระบายอากาศออก อันนี้เพราะว่า รถทุกนี้เขาจ่อมาให้แล้วครับจากโรงงานจ่อกลางคานมาให้เรียบร้อย
โอ้เจาะไปแล้ว
ครับผม นี่ครับ
เจาะระบายอากาศให้แล้ว
แม่นครับผม
โอ้นี่เส้นระบายอากาศ
ครับ
มีผลกับตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้เขาไม่ต้องไปแตะต้องมาเลยครับนี่
หมายความว่าเขาเขาเรียกว่าอย่างไร
อันนี้เขาเอิ้นว่าน็อต เติมน้ำมัน
มาว่าไม่ต้องแตะเลย
บ่ต้องแตะแล้วครับ
ถึงเวลาค่อยค่อยเขาอู้
แม่นครับผม
อืม
คันถึงเวลาหอดระยะรับประกันเดี๋ยวผมจะบอกว่าจากชั่วโมงชั่วโมง
อืม
นี่ตายเลย
โอ้ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้นะครับสายตัวนี้เขาเรียกว่าสายระบายความร้อนจากตัวนี้
แมนแมนครับผม
จากล้อหน่ายเนาะ
เฮ็ดบ่ให้เสียข้อตั้งของมันหัว
ไม่สิ้นเขาตั้งของหัวโอเคโอเคโอ้ขอบคุณที่แนะนำ
ครับผม อันนี้ก็ตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับ
วัดน้ำมันเครื่อง
ครับผม คือกันครับยังไม่ตามกว่าขีดแต่มันไก่อยู่เทิง
อืมใหญ่ตามก็ขีดใหญ่กายขีดเทื่องยุคระหว่างนี้เนาะ
อยู่นะ ครับผม ตัวเติมอยู่ฟังผลเดี๋ยวผมจะ
ถ้าเขาจีเปลี่ยนนะเขาไปเขาเปลี่ยนศูนย์แล้วมาเรื่องไหนเขาเปลี่ยนเอง
โอ้คันเปลี่ยนปุ๊บโทรเลยครับโทรเบอร์ดิ สร้างสร้างบริการเพิ่นจะออกมาเปลี่ยนถึงทีเลยครับ
โอ้ ดีเออแม่นี่หรอกเนาะดีอยู่
ค่ารถค่าสร้างฟรีนะครับเสียแต่ค่าน้ำมันกับค่าอุปกรณ์
อืม โอเคโอ้ดีเว้ยดีดีดี
ครับผม นี่ครับนี่ครับมาเมืองตาล่างเปลี่ยนทางครับผม ที่ผมมา ขันเท้าเปิดขึ้นมันเราขันขันมันฮอดนี่ครับถ้า
นะ
เบิ่งทางนี้ก็ได้ ขันขันถึงว่าฮอดห้าสิบชั่วโมงนะครับเนาะ ห้าสิบชั่วโมงปุ๊บ เรามันก็จะเพิ่ม นับเพิ่มให้มันเป็นสี่ร้อย
อ่า
สี่ร้อยก็เป็นแปดร้อยแปดร้อยเขาก็นับไปเทีละสี่ร้อยจนกว่ามันฮอดพันห้าร้อยชั่วโมงอยู่ในระยะรับประกันของมัน
ครับ ครับ
ครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำมัน บี เจ็ด มาให้นะครับเนาะน้ำมัน ตัวเก่า บี เจ็ด
ครับ
โอ้โทษครับคือว่าหาหาสิบแล้วมั้งครับ คันน้ำมัน บี เจ็ด หาสิบปุ๊บแล้วก็เพิ่มเป็นสี่ร้อยเลย สี่ร้อยก็เป็นแปดร้อยเลยนะครับเนาะ คันเขาใส่ บี ยี่สิบ มันก็ใส่ได้ เพราะ ผมแนะนำบ่อยากให้ใส่ก็คือว่า บี ยี่สิบ นี่คือว่าหาสิบแล้วมันบ่ หาสิบแล้วก็สิสองร้อยสองร้อยก็สี่ร้อยเพราะว่าน้ำมันตัวนี้ให้ได้เปลี่ยนถ่ายดู
อืม
มันเปลืองค่าใช้จ่ายเราผมแนะนำให้ใส่น้ำมัน บี เจ็ด ตัวเก่า คือว่า
บีเจ็ดนะ
หาสิบแล้วก็สิเพิ่มสี่ร้อยเลยครับ
ครับ
คันเราใส่ บี ยี่สิบ หาสิบแล้วก็สองร้อยมันนี่เปลือง ผมแนะนำให้ใส่ บี เจ็ด รุ่นเก่า
ครับ
ครับผม ลมยางเขาก็คือ โอตานี้ รถห้าสิบแรง ครับ โอตานี้ก็คือว่า ยางหนาเขานี่ ให้เติม ล้อหนานะก็ยี่สิบสาม ล้อหลังกะ ยี่สิบสามซ้ำกันนี่ครับโอตานี้ รถยางนี่มันเติมซ้ำกันครับล้อหน้ากับล้อหลัง
ยอด
ครับ
ระบบไฟฟ้านี่เหรอเปิด
ครับผม ระบบดิจิตอลครับเปิด
โอนบ่
ครับอันอันนี้ครับระบบไฟครับผม ไฟตามไม่สูงอย่างนี้ครับไฟตามไม่สูง
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินครับปึ๊บปึ๊บ
โอเค
ไฟเลี้ยวปึ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผมนี่แดง
ไปเลี้ยว ครับ
ครับ
ครับ โอเค